สวัสดีจ้า วันนี้เช้าเช้าวันทำงาน แต่ก่อนทำงานจะพามาเอาสตอ มันสูงเลยจ้ะ ก่อนทำงานมาเอาสตอก่อน
เอามากระตากินกับข้าวเศร้าก่อน
<laughs> รอ รอเพื่อน คนอื่นยังบ่มา เรามาเศร้ากว่าเพื่อน มาเอาสตอก่อน โอ้ย สูง เห็นอยู่บ่นอ ตึ้งลงแล้วหนึ่งพั่ว ที่ทางพุทธต้อง เออแถวนี้ก็ได้นะได้หมดเลยแก่หมดเลยค่ะ
มันไม่ได้ถึงนะ
มาถึงเบาะทางนี้ดิ อ๋อพั่วของงามขนาด
มันบ่อยากถึง
สูงขนาดต้นสตอก็ได้
อ่ะ กอสตอเด้อพี่น้องสูงขนาด
สูงขนาด
ไหน นี่ปาล์มนี่บ่ นี่บ่
สิได เห็นแต่เห็นแต่ใบปาล์มเนาะ ว่าปาล์มสูงสตอสูงกว่าสตออีก สตอสูงกว่าปาล์ม
ยกขนาดได้หนูมึงง่านะขนาดเลยซุ มันแก่แล้วบอกคือยังเท่านั้นแหละ
เม็ดใหญ่เลยได้ ใบมันครับ
ยกขนาดเลย
ทำไมมีแต่ใบมันหลุน
ง่ามา เจ๊อ้วนเล่นเรามาเอาไปดองเรา
ลงแล้วครับ จึง
ข้างบ่
ข้างไปลง
ข้างน้ำง่าปาม
ตัวนี้เลยสวยแล้วก็ง่าข้างบนน่ะง่าตัวนี้ บนตัวนี้น่ะ
ตัวนี้มันสุกหรือบ่ไอ้น้องเจ๊บอกแล้วเนาะเจ๊
เดี๋ยวบุคุก
มันนี้ก็เอามาคือกันครับ <laughs> สามัคคีกันเอามาเนาะ ปูป๊อดข้างสูงปู มันยังเศร้าโพดมันละมืดดินี่เนี่ย อืดตุ่ม
โอ้
คือตัวใหญ่อยู่ทางไหนครับ
ผู้ใดตัวใหญ่ตัวนัดไปนัดไปอีกหน่อยนึง
โอ้ที่ข้างบ่
บอ
ก็เป็นทั่ว
หลายพัวแล
เดี๋ยวเพิ่ม้เคี่ยวแล้วเคี่ยวลงหน่อยให้ลูกพี่น้ำ
ว โอ้สตอลูกพี่เฮ้ย
<laughs>
กินกินแต่ลูกน้องลูกพี่บ่ได้กินบ่ได้เละ
ให้ลูกพี่น้ำ
บ่ถึงบ่งาข้างบน
เออเคี่ยวแล้วเคี่ยวลงให้ลูกพี่นะ
บนเคียวค่ะ บ่ถึงก็งาบนเคียว
นี่บ่
โอ้
พี่น้ำ
เปิด กินของสูง
พี่น้ำ
เอารถละ
เปลี่ยนมือเคี้ยว
เดี๋ยวเที่ยว ให้ไปรุ่นให้ไปรุ่น
มือเคี้ยว ในวัยรุ่นเคี้ยว
ไปรุ่นพี่น้อง สู้ก่อนนะ
จ้ะ
สดๆจากต้น
เออ
สดๆจากต้นเลย
บ่ได้ซื้อเด้อของ
ของเท่าแก่ด้วยจ้า
เดี๋ยวไปกินกับข้าวตอนเช้า
เจียวเนาะ เจียวบักเพชรเอามาอยู่เด้มือนี่
ผมมีมันนี่มีแต่ฮัน ซุปหน่อไม้ใส่หัวหอย
ไม่ก็แซ่บ
เออ ของโปรดน้องสายเจ้า
ซุปหน่อไม้ใส่หัวหอยใส่ปลาทูน้ำ
ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ใส่หัวหอยของโปรดซุปหน่อไม้ของโปรดของน้องสายเจ้าซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ใส่หัวหอย
ฮอดเนาะ เอาแค่ฮอด
บ่อยากถึงเนาะ โอ้สวยขนาดเลย ฟังทั้งพุ่นเดี๋ยวสะบ่มีบ่
ตัวนี้แห้งงามสุดยอดเลย
อุ้ยไม่ฟักมันใหญ่ตัวนี้ อื
ยอด
อดูเนาะงามขนาดงามขนาด
ทางพี่กระดกขนาดเลยน้องเอ้ยได้แต่มันมาถึงนั่นแหละนะ ขนาดเบิ่งทางเธอมันยังไม่ปักใหญ่เลยดิทางนี้ก็เทิงทางแม่ว่า
ตัวที่มันต่ำ เออตัวที่มันต่ำ
สูงปานนี่พู โอ
จ้างก็บ่ถึง
้ย
ก็จะเอาตัวนะคะ
มือ มือกล้องก็จนเงียนคอตั้งเลย
หัวตั้งเลย เออแค่นั้นแหละจ้ะ
ก็ไปถอยรถกูจะเอาฮะ
ยืนยาก
เออ
เด้ตุ้ม โอ้ฮักพร้อม
นี่ก็งาม
น่ะ มีแต่ฝักงามๆเดี๋ยวโอ้ได้หมดเลยหาอาจารย์
ได้
โอ้ ฝักเดียวครับ
ได้พักเดียว
โอ้แม่นขนาดเลยมือเขียวเป็นทั้งมือเขียวเป็นทั้งมือฮับ มือลิง
เอาตัวหัวอาจารย์แล้วอีกมันงามตัวเออเออตัวนั่นแหละเพราะตัวข้างหน้า
โอ้
งามขนาด
บ่เห็นเนาะจ้ะ
เออนั่นแหละตัวนั้นงาม
มืด เขาก็ส่องแต่มือเขียวเอา
เอาแม่นแม่นแม่ เฮ้ยสวยสวย
อ๋อตัวต่ำๆผู้เดอาจารย์จะเห็นบ่บ่นี้ผู้ บ่ถึงได้ต่ำๆฮะดิ พวกบักใหญ่เลย
โอเคโอเค
โอ้ยก็สวยปานนี่เลยนั่นๆต่ำๆนะพวกพวกบักใหญ่
เนี่ย
นี่จ้ะ นี่คือส่วนหนึ่ง น้ำต้นมันหนน่ะ หนน่ะ
ตัวเห็นยาวกูอีกบ่ เอาด้ามมันนี่พอ เอาบนรถ เออ ยืนยืนบ่นั่นบ่ เนี่ย
น้ำต้นมาหนาที่มันต่ำหนา
อืม
มันพั่วใหญ่หนาหนา
ใส่ว่าตัวต้นมันอยู่ใส่
คือต้นน้ำต้นน้ำปลายปาล์มหนามันบ่ได้สูงนี่ค่ะ
มันบ่ถึง
เทิงเลย
ที่ใด
บ่ได้สูงนั่นหนานั่นก็โตต้นมาหนา เห็นแน่ พวกบักใหญ่ค่ะ
โอ้
พวกใหญ่กว่าเพื่อนเลยค่ะพวกบักใหญ่เลย
มันบ่ได้ต่ำนี่ มันธรรมดาเด้อ
ต้นสตอมันสูง
ยังรัดออกคุณหนา เอองอยพ้นงอยพ้นนี่นี่ เออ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 เจ๋ว ไปซ้าย
บอกปัน
นั่นแหละถึงบอก เส้นที่เหรอโอ้ยัง นั่นแหละหันเที่ยวไปทางเออเออเออ
เออหันมาเออโอเค
ดึง
ดืดสวยมาก
แม่ สวยขนาดพี่น้องเอ้ย
ลงมาลงมาพอละ มันบ่ได้
เอา นี่ยังสวย
ชู
เอาเรียบร้อยแล้วลงมา โอ้อาจารย์
เนี่ยอาจารย์มึงบ่เห็นเหรอ
สรุปผลงานก่อน
อืมแล้วก็ต้นต้น เอ้าเบิ่งนู่นหันที
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงเห็นเลยไหมเหรอกูเห็นตั้งนาน แต่ว่ามันง่าใหญ่แต่ว่าง่านี่ เดี๋ยวเอาง่านี่ก่อนนี่นะง่าใหญ่นะวิจะบอกได้ว่ามีใครเห็น จ้ะ มาพั่วใหญ่แล้ว
บอกเลย
สวยมาก
สรุปเลยสรุปเลย
ยังยังนี่พวกนี้จังวะพวกใหญ่จังวะ พวกนี้สุดยอดเลยพวกนี้ฮะ อะไรอาจารย์เออ จ้ะ สูง
บุทึกบุทึก นี่บอก ตัวนี้บอกเลย
เออหันยังอีกค่ะดิน้ำเขียวค่ะดิ
เออตัวนี้อีกจ้ะ ดึงดึง ดึงดึงเครื่องอีก
ถือใบปาล์ม
ปีนเที่ยวเออดึง นั่นแหละเอา
อืมนาน ไป ไปทำงาน
เอาลูกผลงานลูกผลงานเอาละ
จ้า นี่จ้ะสตอเรา
ก่อนจะเทศงาน
จ้า
เอาไปกินนะครับนี่บ่ได้ไปขาย
จ้าแค่นี้กับ
เอา
พอแค่นี้แล้วจ้ะ เดี๋ยวไปทำงานก่อนจ้า สวัสดีจ้า